สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนคาเฟ่ลออนฮชิีทุกท่านนะครับภาพที่ท่านได้ชมนี้นะครับก็คือสึนามินะฮะที่เกิดกา,ารประทุข,ของภูเขาไฟในตองกานะครับที่สึนามิเคลื่อนตัวมาอย่างเม็กซิลีและก็เม็กซิโกนะฮะการก่อตัวในาซามูไรฮังกาตองกานะครับมีพลังสูงถึงอที่จะกระจายไปทั่ว ทั่วโลกนะครับมีอยู่พื้นที่ดังนี้นะฮะที่จะได้รับผลกระทบนะฮะก็สึนามิในแคลิฟอร,ร์เนียฮาวายโอเกรกอนวอชิงตันและลาสกานะครับในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา<ถ>มี Umwelt, <ฆ>คลื่นสึนามิขนาดเล็กนะฮะและในโอเรกอนนะครับพวกเขายังรายงานคลื่นสึนามิกันอยู่นะครับส่วนในญี่ปุ่นก็จะมีเสียง เตือนไซเรนเตือนนะครับสึนามิในคลื่นลูกแรกนะครับอาจจะสูงถึง3เมตรนะฮะในญี่ปุ่นในชิลีนะครับการอพยพเป็นจำนวนมากนะครับก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับเ,เดี๋ยวเราจะดูสถานการณ์เลวร้ายในอินเดียน,นาตองก้ารครับคือคือปราศจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีการอพยพผู้คนนะฮะ การประทุของภูเขาอ,อันส่งพลังนี้นะฮะส่งคลื่นกระแทกไปหลายพันไมล์ทั่วโลกนะฮะแล้วก็ในช่วงเวลาในเม็กซิโกนะครับยังไม่มีการแจ้งเตือนสึนามินะฮะเดี๋ยวเราชมภาพเหตุการณ์กันไปเลยนะครับต่อไปเลยอิตมิเรนไอวเเบลโล Ya, abajo otra vez. Ya quedó este en el lodo, miren, el muy flotante. Y aquí abajo, miren, estaba ahí. Hasta que subió la marea y hasta ahorita ya, ya está en el lodo, es todo eso. Miren, ahí ya estaba la lancha, ya está donde ahí, porque se quedó ahí, quedaron en el lodo. นี่ก็คือรายงานเหตุการณ์ด่วนอีกรายงานหนึ่งนะครับที่ข่าวด่วนสึนามินะครับอยู่ในหลายประเทศเหล่านี้นะครับเพราะว่าภูเขาไฟพึ่งของตองกานะครับมันแข็งแกร่งจนเกิดสึนามิในหลายประเทศดังนี้นะครับมีอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์ฟิจิญี่ปุ่นเม็กซิโกแคนาดา โคลอมเบียชิลีเปรูเอกวาโดและก็ในสก้านะครับเหตุการณ์จากการรายงานนี้รายงานวที่15เ,เดือนมกราคม2565นะครับก็ชมภาพเหตุาหการณ์กันต่อไปเลยนะครับ Justo, justo, ahorita, ahorita, ahorita. En tiempo real está pasando.

de comer con la revuelta del agua. Water away from the coast and off the beach, longest yet coming back in. Wow, covered all those rocks are usually underwater um yeah this is going on in peru see so you okay that's it <laughs> Las jaulas están atrás. No, está más bien No, no pretende Carlos sacar antes, ¿po? A los chicos, la lancha va a cagar acá. Afírmate, vote, afírmate, Oye. No, pero mira, ya viene. Espera, espera, ya, ya está lleno. Carlos, Carlos, mira, mira el nexo. que está ahí ahí al medio?

очку ственного А, да, Date, Marro, te dijo. Ah, pero si te vine, va a estar un cagado. Ahí se ve cómo el agua está retondando, había bajado el nivel. Ahora está subiendo rápidamente el nivel del, del mar nuevamente, está llenando. Está llenando, está subiendo rápidamente el nivel aquí en las rocas se aprecia como lo rápido que sube. Sube, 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 sube. No es una ola, es un aumento de nivel violento.